สวัสดีครับ พี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านที่ติดตามผมต้า Blackfox นะครับ วันนี้จะไปตกปลานะครับทำแคมป์ปิกนิกกันที่อ่างแม่ท้อผลจะเป็นยังไงนะครับ ฝากพี่ๆนานานักตกปลาที่ติดตามผมทาง Facebook ต้า Blackfox หรือเพจตาต้าจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลานะครับ ไปรอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้เช้า ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเรือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปจุดหมายของที่เราจะไปตั้งแคมป์นะครับ ตอนนี้เรานั่งเรือกำลังไปที่จุดนัดหมายของเรานะครับ ที่อ่างแม่ท้อเพื่อไปตั้งแคมป์ในค่ำคืนนี้นี่ครับบรรยากาศรอบอ่างแม่ท้อเดี๋ยวก็นั่งเรือไปกับทีมงาน Blackfox
You know I walk through fire with you. I walk through fire. No matter what, I'll make it right. Don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. I'm not an
ครับตอนนี้ต้าก็ได้มาถึงที่หมายที่เราจะมาตั้งแคมป์กันนะครับ เดี๋ยวต้าจะขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะตกปลาก่อนนะครับ ครับหลังจากที่พวกเราเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ ไม้แรกของเรานะครับ ใช้คัน OG ซัง ส่วนรอกนะครับ เราใช้มาซูมิ MO นะครับ ส่วนเหยื่อที่ต้าใช้ผสมนะครับ เป็นเหยื่อซองสีฟ้านะครับ เป็นของค่ายเราค่าย Blackfox นะครับ เหยื่อซองสีฟ้า ผสมกับลำระยำนะครับ ของบริษัทเราที่ได้ทำครับ เหยื่อซองสีฟ้านี่ครับ ไม้แรกของเราจะเป็นยังไงนะครับ ขอพี่ๆนาๆนักตกปลารอลุ้นกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ
By your side. Don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. No matter what, I'll make it right. Don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. I'm not an angel, I'm not a saint. I've been a closed book full of mistakes. But when you're broken, when you're in pain, I walk through fire with you.
เราจะได้ปลาอะไรกันนะครับ ต้องรอติดตามชมอีกสักครู่ครับ
I walk through fire with you. I walk through fire with you.
ครับหลังจากที่เราลงเบ็ดหน้าดินแล้วได้ปลามาแล้วเราทำอาหารนะครับ เป็นปลาเผานี่ครับ ปลาเผาสดๆเลยครับ ผมจะเปิดให้ดู ว้าว เนื้อขาวน่ากิน พร้อมกิน เรียบร้อยกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับอร่อยอร่อย ของสดแบบนี้ หาได้ที่อ่างแม่ท้อครับ ผมตั้งหลักจะมาตกในช่วงตอนเช้า ตกปลานิลปลายี่สกนวลจันทร์นะครับ แต่ เนื่องด้วยเกิดปัญหาลมแรง ปลาก็เลยไม่ค่อยเข้าในช่วงกลางวันผมก็เลย เปลี่ยนมาเป็นตกกลางคืน ตกปลาล่าเนื้อโดยใช้ลูกปลาตก นะครับ ก็ได้เป็นปลาบู นะครับไซส์3โล นะครับ ตัวนี้ไซส์3โล มันตายแล้วเนื่องด้วยว่า ปากมันใหญ่นะครับ มันกลืน เหยื่อลงไป ครับ ตัวนี้ไซส์2โล ไซส์2โล แล้วก็ นี่ไซส์1โล ครับ โดยเราใช้คัน ฟอลคอน ครับ และรอกเราใช้เป็นรอก MO นะครับ รอก MO นะครับ คันฟอลคอนนะครับ เหนียวอึดทนนะครับ
As I bleed for you, cry for you, oh, let me bleed. Let me bleed. Let me.